คุณกำลังฟัง Living Well Podcast ช่องสุขภาพที่คุณวางใจ โดยโรงพยาบาลกรุงเทพสิริโรจน์ เพราะดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจ เราจึงต้องดูแลดวงตาให้สดใสอยู่เสมอ สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง Living Well Podcast episode นี้เรามาพูดคุยกันเรื่องสุขภาพตากันบ้างนะคะ วันนี้เราอยู่กับแพทย์หญิงโสภิตาอนันตมงคลกุลจักษุแพทย์ประจำโรงพยาบาลกรุงเทพสิริโรจน์โดยหัวข้อที่เราจะคุยกันในวันนี้ค่ะ ก็คือเป็นต้อหินเสี่ยงตาบอดจริงเหรอ สวัสดีค่ะคุณหมอ ที่เขาว่ากันว่าเป็นต้อหินเนี่ยเสี่ยงตาบอดจริงไหมคะ
เป็นต้อหินเสี่ยงตาบอดแน่นอนค่ะ เพราะว่าต้อหินเนี่ยมันเป็นภัยร้ายอะค่ะ เป็นภัยเงียบที่เราไม่สามารถรู้มาก่อนเลย จะมารู้อีกครั้งหนึ่งก็เหมือนกับว่าลานสายตาของเราเนี่ยหายไปแล้วครึ่งหนึ่งหรือว่ามีความผิดปกติของลานสายตาแล้ว เราถึงจะรู้ตัวว่าเอ๊ะ ตาของเราผิดปกติ เราเลยมาหาหมอเอาตอนนั้นแล้วค่ะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ย แสดงว่าต้อหินดำเนินโรคไปเยอะแล้วขั้วประสาทตาเราถูกทำลายเยอะแล้ว แล้วก็มีผลที่จะทำให้เสี่ยงตาบอดได้แน่นอนค่ะ
แล้วต้อหินนะคะเกิดได้ยังไงเหรอคะคุณหมอ
ต้อหินสามารถเกิดได้แบบเฉียบพลันค่ะ โดยเฉพาะต้อหินมุมปิดนะคะ จะมีการเกิดแบบเฉียบพลันได้ โดยที่ว่าคนไข้จะมาด้วยอาการว่าเหมือนอยู่ในที่สลัวๆหรือว่าอ่านหนังสืออยู่ อยู่ๆก็แบบโอ๊ยปวดตาขึ้นมาเยอะ แล้วก็แบบมีตาแดงน้ำตาไหลตามัวลงทันที อันนั้นคืออาการของต้อหินเฉียบพลันค่ะ
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงคะว่าเริ่มเป็นต้อหินแล้ว
คนทั่วไปจะไม่แทบจะไม่ค่อยทราบเลยว่าตัวเองเป็นต้อหิน ยกเว้นว่ามีภาวะต้อหินแบบความดันตาสูงมากจนแบบปวดตา ตาแดง น้ำตาไหลตลอดเวลา หรือว่าปวดจนเหมือนปวดไมเกรน อีกทั้งบางคนจะมีเหมือนเห็น รุ้งรอบดวงไฟ หรือว่าภาพเนี้ยค่ะ แทนที่ว่าเป็นขอบสวยงามทำตามปกติสีธรรมชาติ ก็จะเห็นเหมือนเป็นขอบดำๆ หรือว่ามีจุดดำๆอยู่ในบางส่วนของภาพ หรือเห็นภาพครึ่งหนึ่งค่ะ
แล้วใครมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคต้อหินบ้างคะ
ปัจจัยเสี่ยงของโรคต้อหินนะคะ ก็มีด้วยกัน 6 ข้อด้วยกันนะคะ ก็ข้อ 1 อายุมากกว่า 40 ปีค่ะ 2 คนที่มีความดันตาสูง อันนี้คือปัจจัยเสี่ยงหลักเลยที่จะทำให้เกิดโรคต้อหินนะคะ 3 มีประวัติอุบัติเหตุทางตา 4 มีการใช้ยาสเตียรอยด์เป็นเวลานาน เช่นไม่ว่าจะเป็นยาพ่น ยากิน ยาทาผิวหนัง หรือยาหยอดตาค่ะ 5 คนที่มีประวัติครอบครัว พี่น้อง คุณพ่อ คุณแม่ หรือว่าคุณปู่คุณย่าเนี่ยค่ะ เป็นก็จะมี ความเสี่ยงเป็นต้อหินมากขึ้นถึง 10 เท่า แล้วก็ 6 คนที่มีสายตาสั้นหรือสายตายาวที่ผิดปกติเยอะค่ะ คนเหล่านี้ก็จะมีความเสี่ยงต้อหินเพิ่มมากขึ้นค่ะ
โรคต้อหินเนี่ยสามารถรักษาได้ยังไงบ้างคะคุณหมอ
ถ้าเราเจอตั้งแต่เนิ่นๆเราก็รักษาได้ control ได้ด้วยยา ถ้าสมมุติว่าไปในอีก step ละเริ่มมีการสูญเสียหรือว่าความดันตาที่สูงขึ้นมากขึ้น ก็อาจจะต้องใช้วิธีการผ่าตัดช่วยเหลือ หรือถ้าเป็นต้อหินมุมปิดอันนี้ค่ะ เราก็จะสามารถยิงเลเซอร์ได้ พวกนี้ค่ะ ก็วิธีการรักษาหลักๆ ก็เหมือนที่บอก 1 ยา 2 เลเซอร์ และ 3 การผ่าตัดค่ะ
ซึ่งถ้าผ่าตัดแล้วอะค่ะ จะหายขาดใช่ไหมคะ
โรคต้อหินไม่สามารถที่จะรักษาให้หายขาดได้ค่ะ เพราะฉะนั้นคนไข้ต้องห้ามขาดยาโดยเด็ดขาด ถึงแม้ว่าต้อหินเนี่ยเรารักษามาอยู่ในภาวะความดันที่ปกติแล้ว แต่เรายังจำเป็นต้องมาติดตามอาการและวัดความดันตาอยู่ตลอด เพราะไม่งั้นจะทำให้ตาบอดในอนาคตได้ค่ะ ต้องรักษาอยู่ตลอดค่ะ
สุดท้ายค่ะคุณหมอก่อนจะจบ episode นี้ไป อยากให้คุณหมอแนะนำคุณผู้ฟังเรื่องการดูแลสุขภาพตานิดนึงค่ะ
ก็เพราะฉะนั้นนะคะ เหมือนที่บอกว่าต้อหินคือภัยเงียบ ภัยที่ทำร้ายตาเราโดยไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้นนะคะ เราควรจะมาตรวจตารักษาสุขภาพตาเรานะคะ โดยการตรวจตาปีละครั้ง เพื่อที่จะวัดความดันตา ตรวจลานสายตา ตรวจขั้วประสาทตาดูว่าเรามีความผิดปกติตรงไหนไหม ถ้าเราดีเทคได้ตั้งแต่เนิ่นๆ เราก็จะรักษาได้ค่ะ โดยที่ว่าไม่มีภาวะเสี่ยงตาบอดตามมาค่ะ